สวัสดีครับแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วที่ฟุตบอลไทยสตอรี่ที่จะมี เรื่องราวแล้วก็ข่าวสารวงการฟุตบอลไทยมาอัปเดตให้ฟังกันตลอดเวลานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทย ซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง เอ เอฟ ซี นะครับ ได้มีการคลอดโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย สำหรับทีมชาติไทย ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ สาม นัดที่เหลือ โดยทีมชาติไทยเนี่ยโปรแกรมเดิมนะครับ จะเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา แต่ก็เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้โปรแกรมต้องเลื่อนออกมา จนล่าสุดทาง เอ เอฟ ซี เนี่ยได้กำหนดวันแข่งขันของทีมชาติไทยที่จะเจอกับทีมชาติอินโดนีเซีย ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือวันที่ แปด ตุลาคมนะครับ เป็นนัดที่ หก ของการแข่งขัน ส่วนนัดที่ เจ็ด ที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะออกไปเยือนนะครับ ทีมชาติ ยู เอ อี ซึ่งโปรแกรมเดิมเนี่ยที่ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติ ยู เอ อี เนี่ย จะ เจอกันในวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ แต่ก็มีการเลื่อนโปรแกรมออกมา จนล่าสุด ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติ ยู เอ อี นะครับ ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เป็นนัดที่ เจ็ด ของการแข่งขัน ส่วนนัดที่ แปด นัดสุดท้ายที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะกลับมาเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทีมชาติมาเลเซีย ก็จากเดิมก็จะเตะกันในวันที่ เก้า มิถุนายน แต่ก็เลื่อนออกมา เป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ก็ทั้งหมดสรุปเลยคือ ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียก็คือในวันที่ แปด ตุลาคม เจอกับทีมชาติ ยู เอ อี เนี่ยในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน แล้วก็นัดสุดท้ายที่จะเจอกับทีมชาติมาเลเซียก็จะเตะกันวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สำหรับทางด้านของทางอากิระนิชิโนะนะครับกุนซือทีมชาติไทยคนปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหลังจากที่เขาได้ทราบโปรแกรมที่ทาง เอ เอฟ ซี ได้ประกาศประกาศออกมาเนี่ย เขาก็เตรียมที่จะวางแผนในการเก็บตัว แล้วก็เตรียมแมตช์อุ่นเครื่อง ซึ่งหลังจากนี้ก็ทางอากิระนิชิโนะเนี่ยก็จะมาประชุมกับทีมสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงวันที่สำหรับการเก็บตัวแล้วก็โปรแกรมสำหรับเกมอุ่นเครื่อง ของทีมชาติไทย แต่ มีแต่นะครับ ก็คือถ้า วันที่ แปด ตุลาคมเนี่ย สำหรับในตอนนี้ การเดินทางข้ามประเทศเนี่ยของแต่ละประเทศ แล้วก็สำหรับของประเทศไทยในตอนนี้นะครับ ถ้า จะเดินเข้ามาเดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีการกักตัว สิบสี่ วัน ก็ทำให้ อาจจะเกิดปัญหา สำหรับทีมที่จะมา เยือน ที่จะมาเตะกับทีมชาติไทยเนี่ย เขาก็จะต้องเจอกับปัญหาที่จะโดนกักตัว สิบสี่ วัน ก่อนที่ จะ ทำการแข่งขันได้ แล้วก็ซึ่งสำหรับ ทีมชาติต่างๆที่จะเดินเข้ามาเดินทางเข้ามาเนี่ย กักตัว สิบสี่ วัน แล้วก็เขาก็จะต้องมาลงฝึกซ้อมอีก ก็ใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ สามถึงสี่ วัน ซึ่งถ้าบวกกับอีก สิบสี่ วัน ทีมที่จะมาเยือน ทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็จะต้องใช้ระยะเวลาทั้งหมด สิบเจ็ด วันนะครับ ในการ เตรียมตัว ซึ่ง สถานการณ์ตอนนี้ก็ดูว่า อาจจะเป็นปัญหาอยู่ แต่ถ้า ถึงเดือนตุลาคมก่อนที่จะเจอกับ ทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ย มาตรการต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงออกไป เปลี่ยนแปลงที่จะเรื่องการกักตัว สิบสี่ วันเนี่ย ไม่มีตรงนี้ โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยก็น่าจะยังคงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ ต้องรอติดตามใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนี่ เอ เอฟ ซี ก็น่าจะกำหนดออกมาก่อน เพื่อให้ แต่ละชาติเนี่ย แล้วก็ทีมชาติไทยของเราเนี่ย ได้มีการวางแผนเตรียมตัว ที่จะลงทำการแข่งขันด้วย สำหรับตารางคะแนนของทีมชาติไทยย้อนกลับมาหน่อยสำหรับ สำหรับใครที่ลืมไปนะนะครับ โดยทีมชาติไทย ของเราเนี่ย ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด ห้า นัดนะครับ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย อันดับหนึ่งของกลุ่ม G ก็ยังคงเป็นทีมชาติเวียดนามนะครับ ที่ลงสนามไปทั้งหมด ห้า นัด ชนะไป สาม แล้วก็เสมอ สอง มีทั้งหมด สิบเอ็ด คะแนน ลูกได้เสียก็คืออยู่ที่บวก สี่ อันดับสองของกลุ่ม G เนี่ยก็จะเป็นทีมชาติมาเลเซียนะครับ ที่ลงสนามไปทั้งหมด ห้า นัด ชนะไป สาม แล้วก็แพ้ไป สอง มีทั้งหมด เก้า คะแนนนะครับ ลูกได้เสียก็จะอยู่ที่บวกสอง ส่วนอันดับสามก็จะเป็นทีมชาติไทยของเราที่ลงสนามไปทั้งหมด ห้า นัดนะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง มีทั้งหมด แปด แต้ม ลูกได้เสียก็อยู่ที่บวกสาม ส่วนอันดับสี่ก็จะเป็นทีมชาติ ยู เอ อี นะครับ ที่ลงสนามแค่เพียงเพียงแค่ สี่ นัดเท่านั้น แล้วก็ชนะ สอง แล้วก็แพ้ สอง มีทั้งหมด หก คะแนน ลูกได้เสียก็อยู่ที่บวก สี่ นะครับ ส่วนอันดับสุดท้ายก็จะเป็นทีมชาติอินโดนีเซีย ที่ลงสนามทั้งหมด ห้า นัด ยังไม่มีแต้ม แพ้ทั้งหมด ห้า นัดนะครับ ก็ลูกได้เสียก็ติดลบอยู่ สิบสาม นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับของทีมชาติไทย แล้วก็สำหรับโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย สาม นัดที่เหลืออยู่ ยังไงหลังจากนี้ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีก ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามฟุตบอลไทยสตอรี่ไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ